เดี๋ยววางตะข่ายกันครับ มันมาเด้อพ่อแม่เอ้ย หาอยู่หากินให้ลูกหลานมันมาเด้อ เดี๋ยว ลงข่ายจะเข้าก่อนพี่น้อง นะ นี่กะ สีพันเนี่ยจังหน่อย โอเซ ครับ มาเบิ่งผลงานกันพี่น้อง ผลงานเฮา นี่ครับ นะครับ นี่ปลานิล ครับ หลายอย่างหลายแนวครับ ครับ เดี๋ยวเราสิมาย่างปลา นี่ก็เป็นการย่างปลา เอาเกลือแล้วครับ ปลาที่เราหามาได้เราก็สิมาย่าง พี่น้องเนาะ นี่แหละครับ วันนี้ไปหาอยู่หากินกันครับ ตอนนี้กำลังสิเดินทางออกไปหาได้อยู่ได้กิน ไปนำกันครับพี่น้อง ครับ ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งครับ ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับ มื้อนี้เฮาเอาตะข่ายมา เฮาสิมาดักข่ายครับ วานก็พอได้กินอยู่ มื้อนี้มาอีกครับ มา เฮาสิทำการ โอ้ย ปลาขึ้นไหม ไหน บ่ นี่เฮาสิวางนี่เนาะพี่น้องเนาะ ไปนี่ครับ ไปกินยามมื้อแลง เดี๋ยวเฮาสิเอาตะข่ายที่เห็นได้มี 7 เส้น 7 เส้น 6 เส้นนะพี่น้อง 6 เส้น 7 เส้นครับ เส้น เอานี่มาก่อนลูก เอา เอาอันใหญ่ลงไปก่อนก็ได้วะ เนาะ ไป เดี๋ยวหนูเอานั่นตามหลังพ่อไป เดี๋ยวสีดาครับพี่น้อง เดี๋ยวว่างตะข่ายกันครับ มันมาเด้อพ่อแม่เอ้ย หาอยู่หากินให้ลูกหลานมันมาเด้อ เดี๋ยว ลงข่ายจะเข้าก่อนพี่น้อง นะ บิ๊กอะ สีพันเนี่ยจะหน่อย โอเซ่ ไปเลยไป ขุดต่อเหรอ ต้องอ้อมมั้ง ตรงนี้แหละ มัน นี่เหยียบ
เสื้อลอยแล้วเนี่ย
ฮะ
เสื้อ
เดี๋ยว ปลดแล้วพ่อดิ นี่ ถึงต้นไม้ป่าวะ มา อ้อมมาอ้อมมา มันต้องอ้อม ดักทางมันไว้ ดักทางไว้ หัวโค้งนี่แหละมันชอบติดอ่ะ เดี๋ยวมันดึง มันติดแล้วมันดึงปลาเข้ามาในพุ่มหนามนี่เรียบร้อยเลยนะ
เอาไม่ได้เลยเนี่ย
<laughs> หาอยู่หากินครับพี่น้องเอ้ย พาลูกมาหากิน มันมัน
ตายคู่
ฮะ มัน โอ้ย ติดหนามแท้วะน่ะ
ของแท้
ตรงนั้นน่ะฮะ
ติดของแท้
ติดแน่นอน
ถ้าติดขึ้นมาละ ของจริงเลยล่ะ
ฮะ อย่างนั้นไป ไปพี่น้องดักต่อไป พี่น้องเด้อ โอ้ยมันกับพันเนาะ มันบ่ถึกน้ำมันสิมา ทยอยกลางครับ ไปยังไงวะ
ไปนู่น
วานฝัง
ไปนู่นนะ
ฮะ
นู่นไอ้ต้นใหญ่ๆนั่นที่มันตายอ่ะ
นู่น ต้องไปซิกแซกนี่ก่อนไม่ใช่เหรอ ใช่ปะ
ไปที่เดิมนะ ต้องรอตอนมืดๆอ่ะ
ใช่
จี
โอ้ โอ้ยมันหลุดเปล่าวะ ไม่หลุดนะ ไป หมันเด้อ
กุ้งเต็มเลย
ตัวใส่ มันจะข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ปลามันสิอยู่น้ำฟัง เดี๋ยวเอาสิ น้ำฟังไปก่อนโอ้ย จ้ะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ เป็นอันว่าเฮาดักเรียบร้อยแล้วเด้อครับวางเรียบร้อยแล้ว ผักบุ้งนะลูกผักบุ้งพี่น้อง อันนี้เฮาก็รอเวลาครับ พี่น้องเฮาสิมายาม รอชมเด้อพี่น้อง โอ้ผักบุ้งมันลูกยอดแดง เบาวะ โอ้เดี๋ยวยามไปเบิ่ง เราเบิ่ง สิไม่ติดบ่ ไป โอ้ป่า น้ำบ่เลิกเด้อพี่น้องโอ้ยมันแล่นหุ่น ครับพุ่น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 มันแล่น ปลาคอหน่อยบ่จักบ่ได้แหมานำ เมื่อวานงมนี่ นี่แหละครับพาลูกมาหาอยู่หากิน โอ้ยแล่นเป็นคู่ไปเลยพุ่น พี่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 โอ้ยพี่น้องเห็นบ่ครับ หาอยู่หากิน นี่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 ไอช่อนน่ะ เห็นนะ
ไม่เห็น
นี่มันวิ่งน้ำขุ่นเลยนี่ โอ้ยลูกปลาอะไรวะเนี่ยลูก
ลูกออสหรือเปล่าเนี่ยลูกออส
ออสอะไรวะ ออสกบเหรอ
เนี่ยลูกออส
ลูกออสกบเหรอ ปลาทีเดียว
เดี๋ยวจะตักให้ดู
เอามือกรอบกรอบ พอแล้ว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  ให้มันอยู่กับธรรมชาตินั่นแหละเอามาแค่มาดูเฉยๆ
เห็นนี่
เทน้ำออกเทน้ำออก ลูกออสกบ ไปไปไปปล่อยปล่อย เขาจะตายให้เขาอยู่กับธรรมชาตินี่แหละ มาแล้วตัวแรกแหกหมาน ว่างแล้วยางกลับมาติดแล้ว ลูดแล้วโอ้ตัวใหญ่นี่ว่ะ
โอ้ดิ
มันต้องลูดออกทางหัวดิ
มันหนูรูดมันไม่ออกเนี่ยฝั่งนี้ เอาเลยจัดการ ตามสบาย
เอานี่มาเอากระมังมา มันพันนะว่ะ
ใช่ เห็นแล้วมันเอาตีล่างขึ้นมาเลย
มานมานมาน ดูบ่เบิดบ่เบิด มันแทงปวดปวดได้ลูก
ดูดิ อุ้ย
มันจะไปใส่กระช่าง
ได้ยินไหมเมื่อกี้เนี่ย
อยู่ในพุ่มไม้เลย
ตุ๊บ ดังจริงๆ
เอามาใกล้ๆดิ ลองไว้เดี๋ยวมันหลุดมือ ตุ้ม โอ้มันพัน ก็จะดึงเลยมันสิขาดหลายโพด ค่อยๆปลด นี่เรียบร้อย
ถือโหลด
เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ขาด แล้วไปยัง ไงครับ มันชนได้เฉยมั้ง
ชนที่ไหนล่ะชนที่ไหนล่ะ
ฮะ ชนได้เฉย
ชนที่ไหนเล่า
โอ้หมานหมาน
เข้ามาออกให้หน่อย
ดิ้นตัวเดียวเลยเหรอ
เข้ามาออกให้หน่อย เอาไป
6 เซนนี่รุ่นนี้เลย เอาถือไว้ถือไว้ เพิ่งจะติดตอนเย็นๆนี่ ไปแม่ไป เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไป
อุ้ยเดี๋ยวล่วงขึ้นมาทางงอกเลย
<laughs> กำลังติดกำลังติด
พ่อ หนูปล่อยปลาไป
เอา ไหนบอกไม่ให้มันหลุด
หนูบอกแล้วอย่า
โอ้ยแนวไหนวะ
ปล่อยปลาเล่นก่อน
โอ้ย ไปปล่อยปลาหลุด หำเอ้ย เอ็งบอกอย่าเพิ่งไปปล่อยมันอย่าเพิ่งไปเอามัน ไป
มันไม่ใช่ปลานิล
อย่าเพิ่งไป ฮะ
มันออกปลานิลนี่หว่า
ปลานิล
อ๋อ
ช่างมันเดี๋ยวปลดปล่อยปลาอีก
วิ
ไป
โอ้
ช่างมัน นี่อีก ปลาอะไรวะ
พ่อท่อนไม้มาด้วยทำไมเนี่ย
ปลาอะไร
ปลานิล
โอเค ไป
ใช้ได้
นู่นดิ เอาท่อนไม้ออกก่อน โอ้ย
ต้องปลาข้อใหญ่
เด็กเกิน อยู่ชายฝั่ง ไปแล้วมั้งนะ
ใส่จะวิ่งชนไม่เฉย
เออ ดินพัวนะไปแล้วล่ะ
พ่อลองดึงดูก่อนดิ
เออนู่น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  อยู่อยู่อยู่
ไปเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกก่อน
อยู่อยู่อยู่
ไปกันก่อน
อยู่อยู่อยู่ กี่ตัววะ นี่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 โอ้
ไปก่อนอย่าเพิ่งดึงดูดิ
โอ้ โอ้หมานหมานหมาน
อย่าเพิ่งดึงบอกแล้ว
พอแล้ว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  โอเค ไปไปไป พี่น้องรอสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวห่อสิ ยามเดี๋ยวยางขึ้นไปพักข้าวก่อน ไป ตรงนี้ก็จะเป็นล่าวกุ้ง นี่ครับล่าวกุ้งมีเพิ่นก็มาหากินคือกันเนาะ เป็นล่าวกุ้งครับ เป็นล่าวกุ้งเป็นลายนะ เดี๋ยวถ้าผู้ใดสิหากิน นะครับแบ่งๆกันกิน ไป ครับจังน้อยเดี๋ยวเขาจะมากูด้วยพี่น้องก็สิมืดก็สิเปิดไฟไต่พี่น้องเบิ่งครับ พี่น้องเดี๋ยวใส่กระชังไว้ก่อนครับ นี่กระชังหมาเนาะ ไป เดี๋ยว เขายังสิมายาม ครับ นี่เขามีเสบียง มีไฟมีหยังมาพร้อมเด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ นี่ยัง มันเป็นกุ้ง นะครับ พอดีเพิ่น แวะเอาให้อยู่กลางทางครับนี่เป็นกุ้ง นี่พี่น้อง เพื่อมันมืดยุงมันหลายครับเดี๋ยวเฮาสิ เอา ไม้มากองเดี๋ยวเพื่อที่เฮาสิจุดไฟตอนมันมืดยุงมันหลาย นะครับเพื่อเป็นแสงสว่างนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเพื่อแม่บ้านเขาอยู่นี่เขาจะได้ จุดไฟไว้ยุงมันหลาย นะครับส่วนนู้นก็เป็นอะไรครับ นี่เป็นบรรยากาศข้างบ่อได้พี่น้องเด้อ อุปกรณ์เขาเตรียมมานะครับ นี่แหละเดี๋ยวรอเวลาจะน้อยกัน มันติดย่ำแรงครับ เวลาเขาจะน้อย เพิ่งจะว่างแล้วก็ย่างกลับมาก็ได้แล้วตัวหนึ่ง เนาะว่าเฮาสิได้จักโตทะเลาะชมเด้อพี่น้องเด้อ เอาละครับพี่น้องวันนี้ เริ่มสิมืดแน่เลยเด้อครับดังไฟไว้ยุ่งสีมาแล้ว บ่ดังบ่ได้ยุ่งสีมา ยุ่งหลายครับ เดี๋ยวเขาสิได้ลงยามมองแล้ว พี่น้องนะ ครับพี่น้องได้เวลาแล้วครับเดี๋ยวเฮาสิมากูมอง มืดแล้ว เดี๋ยวบ่ได้มาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กูตาสี่เส้นก่อนครับ เดี๋ยวบ่ได้จะมาว่ากันไหม หาอยู่หากิน ได้หน่อยได้หลาย ธรรมดาครับ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ลูกชายถือกระมัง มอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ เราจะเก็บ ตะไคร่ข้าวกัน เด้อพี่น้องเด้อ มีบ่น้อลูกเอ้ย ไปกินบ่น้อเฮา บ่ได้ไล่มัน ว่ามีคนไล่เด้อ เนาะ พี่น้อง เอาแล้ว ปลาหมอ เอามาลูก เอาไอ้นั่นมาไหม เอาเนื้อมาใส่ เอาเนื้อมาใส่
โอ้ ตัวยังใหญ่เลย
มา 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 มาลอง
ก็ปลาหมอนี่ ไม่ใช่นี่
มันแทง หมอ ปลาหมอ นี่แหละ ตัวแรกแหกหมานครับพี่น้อง ไปครับ นี่ไง ตัวที่สองเรามาแล้ว ตัวที่สามตามมาแล้ว
ติดๆ กันเลย
ปลากระดี รูดหัวเลยลูก จะเหยียบ ไปเหยียบ นี่หากินสิละพี่น้องเอ้ย พาลูกหากินครับ เห็นปะ
ติดตอ ติดตอ เลยยกขึ้นให้
ไปนี่ ไปนี่
อุ้ย ทิ่ม
ระวังนั่งไหน นี่ปลานิลครับ มัน อยู่ใต้อวน ใส่กระบะกระบะได้ มัน ไปแล้วมั้งเนี่ย
เรียบ
แต่ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว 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 ค่อยอุ้มเอา นี่ตัวนี้ โอ้โห ทะลุเลยเนี่ย
โอ้โห
เนี่ย ตัวที่พ่อเหยียบที่ตรงนี้ ไปทะลุเลยเนี่ย
ช่อนแน่เลย
โอ้ จะได้ ครับ มาเบิ่งผลงานกันพี่น้อง นี่ผลงานเฮา นี่ครับ นะครับ นี่ปลานิลครับ หลายอย่างหลายแนวครับ เห็นบ่พี่น้อง ปลานิล ปลาข่อ ปลาหมอนาเฮานะครับ ติดนะครับ ครับ เดี๋ยวจั่งไปเทใส่กะละมัง เดี๋ยวจะไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวเฮาจะได้เตรียมตัวกลับแล้วครับ นี่ค่ำแล้ว มันมืดแล้วนะครับ กระชังปลาหมานเฮา นี่ส่วนไฟเฮานะครับ ไฟเฮาก็มอดแล้ว นี่ครับ ไปพี่น้อง เมือบ้านเฮาเก็บสัมภาระ พ้อกันอยู่บ้านครับ นี่ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ เฮา เฮาสิมอดไฟก่อน พี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันสิบ่ไหม้ป่าครับ มาจุดแล้วเฮาก็ต้องดับนะครับ เพื่อความปลอดภัย มันสิไหม้มา ยามมีลมมามันบ่แน่นอน โอเคครับ รับรองว่าดับแน่นอนครับ นี่พี่น้อง ไป พ้อกันอยู่บ้านครับ นี่ครับ มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง นี่ก็เป็น นี่ครับที่เฮาไปหามานะครับ ลงข่ายแล้วก็สอดข่ายครับ ลงข่ายมาครับลูก ส่วนปลาเฮาเฮ็ดจั่งใดนี่ลูก ปลาข่อก็ได้เด้อพี่น้องนี่ ปลาข่อ นี่ครับ ปลาข่อ ปลาข่อได้สองตัว ติดตะข่ายครับ ตัวกำลังป่นเลยนี่ ปลาข่อครับ ปลานิลจ้ะ แม่งามครับ เพราะว่าผมเอาตะข่าย 7 เส้น 6 เส้นกับ 7 เส้นลง แล้วก็ตัวซ้ำนี่แหละครับ นะครับ โอเคอยู่ พอได้กินได้ย่างได้ทอดเนาะครับ นี่ก็เป็นวิถีแบบบ้านๆ เฮาหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะจากนี้เฮาก็สิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินครับ ต้มบ่ลูก ฮะ ปลานิลย่างบ่ ปลานิลย่างเกลือบ่ เตาถ่านบ่ เอา ใส่ว่าอยากย่างนะครับ โดนแล้วเฮาบ่ได้ย่างปลานิลเนาะ ปลาแบบธรรมชาติเนาะพี่น้อง ตอนเฮากางมองเฮาแรกเฮาก็บ่นั่นดอก ไฟก็บ่เสถียร แบตกล้องก็เบิดครับ นะ ก็สิมีอยู่ตอนเฮาไปย่างไปยามทีแรกนะครับ เดี๋ยวก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับ ก็เป็นเพียงบรรยากาศหาอยู่หากินแบบบ้านๆ เฮานะครับ บ่มีหยังหลายครับเนาะ นี่พี่น้อง งามๆ ไหม เยอะเนี่ยลูก
เยอะมาก
ประมาณ 10 กว่าตัว